บทสวดจุลชัยยปารกอรนโม,มเมพุทธ,ธาเตชะสะรัตนายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารยประปาราเมสุราปสิทธิพมมาจะอินทาจะจ,ะจะตุโลกาคัมพีรักขกาสมมุทธ,ธาปูตุงคังคาจะพรมะชัยยะประสิทธิประวันตุเตชยัชยยะชัยยะธรนิธรณิอุทติอุทตินาทินาทีชยัยยะชัยยะคะคนละคนละนิัยนิไรสาสเสน,นะเมรูราชะพลน,นาราชีชยัยยะชัยยะคัมพีรักสองพีนะเขน นะทนาคีปีศาจปูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทานนะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขขาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะสุระคันถกชัยยะชัยยะคันชกคนนตุลงสุการะปุชงศีหะพยากตีปาชัยยะชัยยะวรุณะ มุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณะสุทธินารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธนีตะเลทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธนีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาพระวเคชัยยะชัยยะวรุณนะยะเขชัยยะชัยยะลักษเสสุระพุชเตชาชัยยะชัยยะพรมเมน ท่าคณะชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัจจบิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตปาญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลฮาโลฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพุทธมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุหโกวิลุปะโขทันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจากูเวโลวัดุนโนปีจะอคิวายโยจะปะชุนหกุมาโลทตรัตตะโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ภาษาอัทาโยอิส, capacity, สิโนสาวกาสเพสชาิยะรามโมพระวันตุเตชายะธโมจะสังโคจัตสปาโลจะชยะกังเอเตนะชายะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสตุโหตุเตชายะมังคะรัง ชยโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมารัสัจจะปปิมัโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมัคเกปาโมทิตาชัยยะตาธาผมมัคคนามเหสีโนชยโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมารัสัจจะปปิมัโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมัคเกปาโมทิตาชัยยะตาธาอินทักนามเหสีโนชยโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมารัสัจจะปปิมัโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมัคเกปาโมทิตาชัยยะตาธาเทวคณามเหสีโนชยโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมารัสัจจะปปิมัโตะปรา พชโยอุโคโสยามโพธิม,มเกปโมทิตาชัยยาตะตถาสุปันนะขนามเหสีโนชยยัยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมารัสสจาปปิมัโตปรชยยาชโยอุโคโสยามโพธิม,มเกปโมทิตาชัยยาตะตถาขนะขนะมเหสีโน ชยโยปิพ ja at ุทธศาสิริมัตโตอายังมารัสสะจัปปปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมะเกปะโมทิตาชัยยะตาธาสพมขันนาเมหิสโนชัยชัยยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหริชยตสุชยามังคะเลปราชิตาบาลังเกศีเสวะปะพิปกะเลอภิเสกเกศพระพุทธานาคาปตะปโมทติสุนักสันตังสุมังคะนังสุปพาตังสุภิสิตังสุขันโนสุมุขโตจะสุจิฐังพรหมมาจาริสุปทักขีนังกายะกามังวาจากามังปทักขีนังปทักขีนังมโนกามังปณิเสี ปัทกีนานิกะตะวานาระรพันนันเถปัทถกิเนเตอธารัตธาสุขิตาวิรูหาพุทธศาส,าสนาโลคาสุขิตาสดโหทัสสะหะสัมเพหิยาติพิสุนันตุพนโตเยเทว,วาอัศมิงิธานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาหอนตุสุขิตาหอนตุสัพพธาลขันตุสัพพัสพาตสานังลขันตุทินะสาสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพภูเรนตุ มโนรัฐายุตตะกาเรปวัตส,สันตุวัสสังวัสสาวลาหากาโลคาจุปัทวาเตสังิวาเลนตุจัสพธทากายาสุขังชิตจ,จิตตะสุขังอรหันตุยถาละหัง,าาาหงบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัมมยังภะขวาสวัตถียังวิหารติเคตะวะเนอนากับ ปินทิกัสสะอารเมรตันตะลัขโขพรควาพิขุมันเตสีพิกาโวติพระทันเตติเตพิขุพรควันโตปัญจสสุมพระคาวาเอตัมโวจะอุปทาวาพิขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตาังหิตาวะสาธาตุธรรมมัทิตตา ธรรมะนิยามัตตาสัเพสังการานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธิติอภิสเมเติอภิสัมมุตตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลติพิพาชาติอุปตานิกาโลติสัเพสังการานิจาติปุตุอุปทาวาภิกขเวรตถาคตังอนุปทาวะตถาคตังทิตาวะสาธาตุธรรมตทิตตตาธรรมนิ นิยามมัตตาสัเพสังคาราทุกขติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธิติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธโตนิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติพิพัชติอุปทานีกโรติสัเพสังคาราทุกขติอุปทาวาพิกเวตาถาคตังอนุปทาวาตาถาคตังทิตาวัสสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิ ยามตาสัพเพสัมมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมมุนิติอภิสัเมติอภิสัมมุนิตวะอภิสัเมตวะอธิกติเตเตติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติพิพัชติอุปัตติกาโลติสัพเพธัมมานัตตติอินทัมมะโวจะภะคะวะอิตมะนาเตภิกขุภะคะวันโตภาสิตังอภินันตุสีบทสวดพระเทกะรัตตคถาอติตังนารมะคัพเมยยานะปิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะธาติจตมมหินันตางปนันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิระอสังกุปปังตังวิธานานุพโลเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นย่อมอย่างจำแจ้งไม่ง่อนงันข่อนแค้นเขาควรพ,อพ่อปู่อาการเช่นนั้นไว้อันเชวะกิจจะวะตัมบังโกชัญญามารณังสุเวความเพียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครแต่รู้ความตายแม้พรุ่งนี้นัฮีโนสังฆารัตเตนะมหาเซนนะ,ะมัจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมาจุฬาซึ่งไม่มีเสมาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังมิหาริปตะปิงอโหรัตตาพัตันติตันตังเวพระเทกรัตตติสันโตหติคเตมุนี มูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขานตั้งวันกันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงระติเดียวก็น่าชมบวชสวดธรรมะสังเวขาปัญเจเวคณนะสะเพสังขารานิจจาสังขารคีอร่างกายจิตใจและรูปทำนามารทัทงหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสเพสมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเป็นเราว่าตัวตนว่าตัวตนของเราว่าตัวตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามาลิตะปางอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปัา ริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายไปที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาแล้วนางเมนิยตังความตายเป็นของเที่ยงว่าต่คนที่จะสังเวชอายังกโยอาจิลางร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนขั้นปัสะจักวิญญาณถึงโกอันเขาทิ้งเสียแล้วอาธิเวสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กอ <c oughs> ลิงกลังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตะสังขาราทั้งขันสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยทาธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสือเ่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวาอาน,นิรุตันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูสมโนสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มาริสุข จมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะัติเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อไม่มีแก่เราเลย